และนี่ก็เป็น วุ้นโยเกิร์ตปีโป้นะคะ น่ากินมากๆเลยอุ้ยเป็นรสชาติที่เข้ากันแบบอย่างไม่น่าเชื่อ คือมันไม่แข็งเกินไปนะ มันยังดึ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 งอยู่เห็นไหม แต่ว่ามันก็แบบไม่ใช่เหลวนิ่มจนไม่เป็นทรงนะ เห็นไหม มันก็ยังประคองให้ตัวปีโป้เนี่ย มันยังอยู่ในเนื้อของมันได้นะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel เชฟแว่น and มนุษย์เมียนะคะ เรายังคงอยู่ในซีรีส์รวมสุดยอดไอเดียทำมาหากินค่ะ ซึ่งเมนูที่เราจะนำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าเราไปซื้อมารับประทานนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามันแพงมากเลยอะกล่องเล็กๆสามสิบบาทนะคะ แต่พอมาทำวันนี้เออเข้าใจแล้วว่าทำไมมันถึงแพง เพราะว่าต้นทุนมันค่อนข้างแพงนะ แต่ว่าถึงยังไงก็ตามมันได้กำไรถึงหนึ่งเท่าตัวเลยทีเดียวนะคะ ดังนั้นน่าสนใจมากๆนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมยังไม่ค่อยมีคนทำเลยค่ะ คนที่เปิดทำก่อนรับรองได้เลยนะคะว่าขายดีอย่างแน่นอนค่ะ เมนูนั้นก็คือ
วุ้นโยเกิร์ตปีโป้จ้ะ
อ่าจริงๆอ่ะเราไม่ได้ใช้โยเกิร์ตทำนะ ใช้นมเปรี้ยวทำนะคะ แต่ว่าใช้คำว่าโยเกิร์ตเนี่ยเวลาที่เราไปขายมันฟังดูน่ารับประทานมากกว่าเนาะ
Okay.
และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะคะ ที่จะหาไอเดียดีๆ มาฝากเพื่อนๆให้ได้ไปทำมาหากินประกอบอาชีพนะคะ ก็ช่วยกันกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะ สูตรนี้รับประกันเลยว่าอร่อยกลมกล่อม เข้มข้น แล้วก็ไม่คายน้ำวางทิ้งไว้นานๆ ก็ไม่เสียง่ายด้วยนะคะ เอาละค่ะ ให้เชฟแว่นพาทำเลยค่ะ
ครับผมอันดับแรกนะครับเดี๋ยวเรามาเตรียมนมสดหรือโยเกิร์ตของเรากันเลยนะครับ
เราจะใช้นมเปรี้ยวนะคะ
อ่าหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบมิลลิลิตรครับ
อันนี้คือมันจะเต็มพอดีกับถาดขนาด สิบคูณสิบ นิ้วนะคะ
ใช่ครับ
ต้องบอกก่อนเราใช้นมล้วนๆเลย ดังนั้นต้นทุนสูงมากนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆต้องขายในตลาดที่แบบไม่สามารถจะขายได้แพงขนาดนี้ได้นะ ก็เพื่อนๆก็อาจจะปรับนะคะ โดยที่ใช้นมน้อยลงก็ได้นะคะ แต่มันก็จะไม่เข้มข้นแบบนี้สิ
ใช่
เพราะฉะนั้นยอมขายแพงไปดีกว่านะ แต่ให้ลูกค้าติดใจกลับมาซื้อดีกว่านะคะ
Okay.
สูตรนี้รับประกันเลยว่าเข้มข้นจริงๆค่ะ แล้วมันไม่มีคนอื่นทำขายนะคะ คือไร้คู่แข่งค่ะ ถ้าเพื่อนๆทำขายนะคะ หรือว่าใครที่ทำเป็นร้านวุ้นอยู่แล้วนะคะ เสริมตัวนี้เข้าไปนะ เป็นสินค้าพรีเมียมประจำร้านได้เลยค่ะ
อ่าโอเคครับอันนี้สามร้อยห้าสิบ
เพื่อนๆสามารถจะใช้นมเปรี้ยวเป็นรสอื่นๆก็ได้นะคะ พอดีอันนี้ตากล้องชอบรสผลไม้รวมนะคะ โอ้โห กลิ่นหอมมากๆเลยตอนนี้ เมื่อได้นมในตามปริมาณที่ต้องการแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมา
แช่ผงวุ้นลงไปในนมเลยนะครับเพื่อให้มันอิ่มตัวนะครับ เคล็ดลับในการแช่ผงวุ้นนะครับให้เพื่อนๆนำนมเอามาวางไว้อุณหภูมิห้องนะครับ
ให้มันคลายความเย็นก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าถ้าเกิดมันเย็นจัดเนี่ยนะครับวุ้นมันจะแบบไม่อิ่มตัวนะเสร็จแล้วให้เพื่อนๆใส่ผงวุ้นไปเลยครับอันนี้เราใช้ผงวุ้นตานางเงือกนะครับ สามช้อนโต๊ะนะครับ ต่อนมปริมาณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรนะครับ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆคนครับ ให้มันเข้ากันกับนมเลยนะครับ
คนจนผงวุ้นมันไม่เป็นก้อนๆแล้วนะคะ ก็ทิ้งเอาไว้อย่างน้อย สิบห้า นาทีนะคะ
สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีครับ
อืม อ่ะ งั้นเดี๋ยวอีก สิบห้า นาทีมาเจอกันค่ะ
ครับ ระหว่างที่เรารอให้วุ้นมันอิ่มตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะปีโป้กันเลยนะครับ
ซึ่งเพื่อนๆอาจจะใช้เป็นยี่ห้ออื่นก็ได้นะ อะไรก็ได้ขอให้มันเป็นเยลลี่ที่มีเป็นสีสันสวยงามนะคะ
Okay.
ให้เพื่อนๆวางนอนหรือวางตั้งก็ได้นะครับ แต่วันนี้เราจะทำเป็นแบบวางนอนนะครับ
พยายามวางให้มันสลับสลับสีกันนะ
A few moments later.
ครับ พอวุ้นมันอิ่มตัวแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆนำมาตั้งไฟนะครับ ไฟกลางไปทางอ่อนนะครับ เพื่อนๆ เสร็จแล้วก็คนครับ กวนให้วุ้นมันสุกเลยนะครับ
ต้องคนตลอดเลยใช่ไหมคะ
คนตลอดเลยครับผม เพราะว่าถ้าเกิดไม่คนนี่วุ้นจะไปนอนก้นแล้ววุ้นจะไหม้
อืม อีกอย่างหนึ่งคือเดี๋ยวพอเวลาเราเทไปบนพิมพ์แล้วมันจะคายน้ำด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ต้องใจเย็นๆใช้ไฟอ่อนคนไปเรื่อยๆห้ามหยุดมือค่ะ ต้องคนประมาณกี่นาทีคะ
ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีครับผม แต่ถ้าเกิดจะให้ดีนะครับ ให้ใช้เนี่ยครับทัพพีอย่างเงี้ย จุ่มลงไปครับ สังเกตดูว่าที่ปลายๆเงี้ยจะไม่มีผงวุ้นติดเลยนะ มันจะเนียนไปเลยนะ อ่าถ้าเกิดอย่างนั้นคือโอเควุ้นสุกแล้วครับ
อืม เนี่ยๆอย่างเงี้ย อย่างนี้ยังไม่ได้นะเห็นไหม
อย่างนี้ยังไม่ได้นะครับ
มันจะมีเป็นเหมือนเม็ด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 อยู่ด้านหลังนะคะ เนี่ยเห็นเป็นเม็ดเม็ดเม็ดติดอยู่นะคะ อย่างนี้ไม่ได้ค่ะ คนต่อนะคะ
ครับ หลังจากที่เราคนวุ้นไปแล้วนะครับ ประมาณ สิบ นาทีครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ใส่น้ำตาลทรายครับ หนึ่งช้อนโต๊ะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ
เพราะว่าจริงๆมันก็มีความหวานอยู่ในนมอยู่แล้วนะคะ
ทีนี้ก็คนต่อไปได้เลยครับ
อันนี้เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะคะ ตรงทัพพีนะคะ จะเห็นว่าไม่ค่อยมีคราบของผงวุ้นแล้วนะคะ อีกสักแป๊บหนึ่งก็น่าจะได้แล้วล่ะ ก็คนไปเรื่อยๆอย่าหยุดมือนะ เดี๋ยวมันจะไหม้ค่ะ
Okay.
ครับ หลังจากที่ผงวุ้นละลายเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆ ให้เพื่อนๆยกออกจากเตาได้เลยครับ พอยกออกจากเตาเสร็จแล้วปุ๊บก็มาวางพักไว้ให้มันเย็นนะครับ แต่ระหว่างที่รอให้มันเย็นนะครับ ให้เพื่อนๆคนไปเรื่อยๆครับ เพื่อช่วยให้มันคลายความร้อนออกมานะครับ แล้วก็ไม่ให้วุ้นมันเกาะตัวกันเป็นก้อนด้วยนะครับ
อืม ไม่อย่างนั้นขอบๆมันก็จะแบบกลายเป็นคราบๆวุ้นไปเลยนะคะ ก็คนไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่ามันจะคลายตัวดีนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเอาไปเทใส่พิมพ์ตอนนี้เลย ไอตัวปีโป้เรามันก็ละลายหมดด้วยนะคะ
โอเคครับ หลังจากที่เราคนจนคลายความร้อนเรียบร้อยแล้วนะครับ คนไม่หยุดมือเลยนะ ก็ประมาณ สิบ นาทีได้ครับ จนตอนนี้เริ่มอุ่นๆแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ค่อยๆเทใส่ได้เลยครับ หรือจะตักใส่ก็ได้นะครับ
โอ้ พอดีขอบพอดีเป๊ะเลยนะคะ
ครับผมช่วงนี้ก็ตักฟองออกครับ ครับหลังจากที่เราตักฟองออกเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวรอให้มันเซ็ตตัวไว้ประมาณสองชั่วโมงนะครับวางไว้ที่อุณหภูมิห้องนะครับเพื่อนๆแล้วอีกสองชั่วโมงมาเจอกันครับ
A few moments later.
ครับหลังจากที่เราพักวุ้นทิ้งไว้แล้วประมาณสองชั่วโมงนะครับคราวนี้เราจะมาตัดแบ่งกันเลยนะครับเพื่อนๆ
เวลาตัดพยายามหามีดที่บางๆคมๆนะคะ วุ้นจะได้เรียบสวยนะ
อ่ะช่วง dead air เหรอ
อ้าว ลุ้นอยู่ <laughs> กลัวตัดเบี้ยว ระหว่างที่รอเชฟแว่นตัดนะคะ ให้เพื่อนๆคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปหน่อยนะคะว่าเพื่อนๆชอบปีโป้สีอะไรมากที่สุดนะคะ ส่วนตัวของตากล้องแล้วตากล้องชอบสีเขียวกับสีม่วงนะคะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมทุกๆห่อมันถึงมีสีเขียวกับสีม่วงน้อยเหลือเกิน <laughs> มันชอบมีสีแดงเยอะอะ แล้วแบบเวลาไปซื้อก็ต้องพยายามส่องหานะคะ ว่าแบบห่อไหนมันจะมีสีม่วงเยอะ คืออยากจะฝากถามนิดนึงว่าจะประหยัดสีเขียวกับสีม่วงไปไหนนะคะ ทีนี้เราจะมาตัดใส่กล่องให้เพื่อนๆดูกันนะคะ คือกล่องที่เราจะมาใส่เนี่ย เป็นกล่องที่เราไปซื้อจากร้านอื่นมาเลยนะ แล้วก็วัดขนาดของเขามาเพื่อทำของเราเลยนะคะ อ่า เวลาแงะออกระวังนิดนึงนะคะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นใกล้ๆนะ เพื่อนๆจะรู้เลยว่าผิวหน้าไม่มีฟองอากาศเลยนะคะ แบบไม่มีการคายน้ำใดๆทั้งสิ้นเลยนะ เรียบกริ้งมากๆเลยนะคะ ก่อนจะแงะออกมาก็ให้เพื่อนๆแบบเอามีดเซาะรอบๆด้วยนะคะ มันจะได้แกะตัวออกมาง่ายๆนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะคะ เด้งดึงเด้งดึงเห็นปะ สูตรนี้นะคะ อยู่ทรงมากเลย เพื่อนๆสามารถเอาไปวางขายตามตลาดนัดแดดร้อนๆได้เลย ไม่ต้องกลัวว่ามันจะละลายนะคะ ใครไม่ชอบนมเปรี้ยวก็เปลี่ยนเป็น
นมจืด
นมจืดนมหวานอะไรก็ได้หมดเลยนะคะ นี่เห็นไหมเพื่อนๆ จะเห็นว่ามันมีปีโป้อยู่ข้างในอย่างนี้นะคะ โห น่ากินมากเลย ในหนึ่งกล่องนะคะ มันจะใส่ได้เป็นสองชิ้นใหญ่นะ แต่ว่าร้านที่เราไปซื้อเขาจะตัดเป็นหกชิ้นเล็กนะคะ อันนี้มีถึงสามสีเลยนะคะ ใครที่กินชิ้นนี้คือโชคดี และนี่ก็คือวุ้นโยเกิร์ตปีโป้ค่ะ โห น่าหม่ำมากๆเลย โอเคค่ะ ทีนี้เราจะลองมาชิมแบบที่มีปีโป้อยู่ข้างในด้วยนะ เพราะว่าเมื่อกี้ที่เราชิมมันจะแบบมีแค่เนื้อโยเกิร์ตนะคะ
เอาสีไหนครับ
จริงๆอยากเอาสีม่วงแต่มันอยู่หน้าสุดเลย ว้าว โอเคมาหม่ำไปพร้อมกันค่ะ อืม เฮ้ยเป็นรสชาติที่เข้ากันแบบอย่างไม่น่าเชื่อ ตัวเนื้อพุดดิ้งโยเกิร์ตมันเหมือนกับมันเปรี้ยวๆหวานๆเนาะ แล้วก็มาเจอความหอมของปีโป้ เอาตรงๆไม่เคยกินอะไรที่เป็นลักษณะรสชาติแบบนี้มาก่อนนะคะ
อืม
ถือว่าแปลกใหม่มากๆสำหรับชีวิต เอ้ย แล้วมันไม่มีใครทำขายเพื่อนๆเข้าใจป่ะ ถ้าเพื่อนๆทำขายคือแบบลูกค้าจะต้องแบบเฮ้ยไม่เคยกิน แล้วพอกินจะต้องติดใจต้องกลับมาซื้อซ้ำแน่ๆ มันไม่ซ้ำใครนะคะ คือมันไม่แข็งเกินไปนะ มันยังดึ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 งอยู่เห็นไหม มันก็แบบไม่ใช่เหลวนิ่มจนไม่เป็นทรงนะ เห็นไหม มันก็ยังประคองให้ตัวปีโป้เนี่ย มันยังอยู่ในเนื้อของมันได้นะคะ คือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่ได้ใช้สูตรเนี้ย บางทีตัววุ้นมันอาจจะนิ่มเกินไปแล้วมันก็จะแบบอบอุ้มปีโป้เอาไว้ในเนื้อมันไม่ไหวนะคะ หรือถ้าเกิดว่าเราใส่ผงวุ้นเยอะเกินไป มันก็จะแข็งกระด้างเกินนะ มันก็จะแบบไม่เด้งดึงไม่นุ่มลิ้นอย่างนี้นะคะ เฮ้ย อันนี้ดีมาก สูตรนี้เป๊ะมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูต้นทุนกันบ้างดีกว่านะคะ ว่าน่าทำขายหรือเปล่านะคะ ขอทราบต้นทุนหน่อยค่ะเชฟแว่น
ครับผมต้นทุนนะครับวันนี้เราใช้เป็นผงวุ้นตานางเงือกนะครับ ใช้สิบห้ากรัมนะครับตีไปอยู่ที่สามสิบบาทนะครับนมเปรี้ยว หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะครับอยู่ที่ราคาเจ็ดสิบห้าบาทครับผม
อืม ต้นทุนมาตกตรงนี้แหละ
อือหือปีโป้สิบหกอันนะครับอยู่ที่สิบเก้าบาทยี่สิบสตางค์ครับน้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะเราตีไปที่สามสิบสามสตางค์ครับรวมต้นทุนทั้งหมดเลยนะครับอาจจะสูงนิดนึงนะหนึ่งร้อยยี่สิบสี่บาทห้าสิบสามสตางค์
อืม แต่คือจากร้านที่เราซื้ออะ อ่ะ เท่ากล่องเท่าที่เพื่อนๆเห็นอยู่ข้างหลังเนี่ยนะคะ กล่องเนี้ยเราซื้อมา สามสิบ บาทนะ เออ ดังนั้นเราก็จะคิดเหมือนกันว่า ถ้าเราทำสูตรนี้นะคะ ถาดเนี้ยเราตัดมาได้ทั้งหมดกี่กล่องคะ
สิบกล่องครับ
สิบ กล่อง เราขายแล้วเราจะได้เงินเท่าไหร่คะ
ขายแล้วได้เงินสามร้อยครับ
อืม ก็คือเราขาย สามสิบ บาทเท่าเขาเนาะอ่าแสดงว่าเราจะได้กำไรเท่าไหร่คะ
เท่ากันเลยอ่ะฮะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทสี่สิบเจ็ดสตางค์
เฮ้ย เกินครึ่งหนึ่งเลยนะ
เกินครึ่งได้เท่าหนึ่งนะ
ก็เยอะนะ เออ ได้ ได้เกินเท่าหนึ่งเลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเพื่อนๆบอกว่า
อือฮึ
เฮ้ย ถ้าเกิดจะขาย สามสิบ บาทเนี่ย อาจจะกลัวไม่มีคนซื้อ ก็ลดลงก็ได้นะ เออ อาจจะขาย ยี่สิบห้า ก็ได้แต่เอาจริงๆนะ
อือฮึ
ขาย สามสิบ บาท แล้วบอกเขาว่า สองกล่อง ห้าสิบ ค่ะพี่ อ่า แบบเนี้ยคนจะ เออเว้ย สองกล่องคุ้มเว้ย เอา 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 ก็เอาคนละสองกล่องมันดีกว่านะ คือเวลาเพื่อนๆตั้งราคาของอ่ะ อย่าตั้งแบบให้มันฟิตเกินไปอ่ะ เดี๋ยวเราจะลดราคาให้เขาไม่ได้ คนไทยอ่ะชอบลดแลกแจกแถมมากกว่านะคะ คืออะไรบางอย่างถ้าเกิดว่ามันถูกเกินไปเขาจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ในส่วนผสมมีอะไรหรือเปล่า เป็นเกรดไม่ดีหรือเปล่า ทำไมมันขายถูกจังอะไรเงี้ยนึกออกปะ เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องตั้งราคาให้ถูกที่สุดเสมอไปนะคะ เราสามารถที่จะบอกลูกค้าได้เวลาตะโกนเรียกเราบอกเลย เอ้ย เราใช้ของเกรด A ของเราเป็นเกรดพรีเมียม อะไรก็ได้นะ
Okay.
อ่ะ ก็หวังว่านี่จะเป็นอีกหนึ่งไอเดียนะคะ ที่ทำให้เพื่อนๆสามารถเอาไปประกอบอาชีพเสริมได้นะคะ ใครอยากให้เราทำเมนูอะไรนะคะ คอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ มีเวลาเมื่อไหร่จะรีบจัดให้ทันทีเลยเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะมารับชม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ